จบเรื่องนี้
มีเรื่องเมา ยะเฮา
เอ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ เจอกันอย่างนี้นะครับ ก็ผลมาเหลือเดือนละครั้ง มีเหตุนิดหน่อย ก็คือคุณแซนของเราคนนี้นี่แหละ
งานเยอะงานเยอะ
ชื่นชอบยังไงไม่ชื่นชอบยังไงก็บอกว่ามาได้ ตอนนี้เป็นแฟนกันเมะก็ปรับผังกันจ้าละวันเลย แต่ว่าขอบพระคุณสำหรับกระแสนะฮะ โอ้โห เรตติ้งดีมาก คลิป OTAKU WATCH คนคอมเมนต์เข้ามาเยอะมากเลยทีเดียว
ใช่ใช่อ่านไม่หมดแล้วนะคือเยอะมากแล้วแต่ละคนก็มีเนื้อหาสาระแตกต่างกันไปในความคิดเห็นแต่ละส่วนของแต่ละคนนะครับซึ่งเราเคารพความคิดเห็นของแต่ละคนอยู่แล้วแต่มันแบบโอ้เยอะมาก
เยอะมากจริง
ตั้งแต่ทำเป็นแฟนกันเมะมาไม่เคยเจอคอมเมนต์เยอะขนาดนี้
เรามา4 ปีอะเนาะไม่เคยเห็นคอมเมนต์เยอะ ชอบคอนเทนต์อะไรยังไงเราหรืออยากให้เราทำอะไรก็ลองเสนอมาดูได้ที่เพจนะ เดี๋ยวเราถ้าเราทำได้เดี๋ยวเราหยิบมาทำเรื่อยๆนะครับ เอาวันนี้ดีกว่าอนิเมะต่างโลกแหมพูดถึง
ครับ
ช่องนี้น่าเบื่อมาก ช่วงหลังๆนี่เยอะไปหมด
อืมเออ เยอะเยอะเยอะมาก
มันจะน่าเบื่อยิ่งขึ้นถ้าหากว่าเป็นอนิเมะต่างโลกบวกกับชื่อยาวเป็น1พารากราฟ
<laughs>
ชื่อเรื่องนี้แทบจะเป็นเรื่องย่อได้แล้ว แต่ผมจะบอกว่าไม่ใช่กับเรื่องนี้ครับคุณผู้ชมครับ เพราะว่าเรื่องนี้เนี่ยได้รับคำแนะนำเป็นอย่างมากว่าควรดู must watch กันเลยทีเดียว แล้วที่สำคัญเรื่องนี้สนุกมากครับผม เราก็ติดตามกันมาตั้งแต่อนิเมะมันออกใหม่ๆอะเนาะ จนกระทั่งมันจบแล้วก็ถือว่าดีอะ ถือว่าดีเป็น
ใช่
อนิเมะกระแสค่อนข้างกลางๆที่มันดีในตัวเนื้อหามันค่อนข้างเบาสมองด้วยแหละ
อืม
ดูแล้วไม่ต้องคิดอะไรเยอะ
มันย่อยง่าย ถูกต้อง
ปกติเนี่ยเส้นเรื่องโอ้โหจะยุบยับพันกันหมด แต่เขาเบลนเรื่องของความเบาสมองบวกกับความซีเรียสในบางประการออกมาได้ดี ซึ่งเดี๋ยวเราจะลงรายละเอียดตรงนี้กันเพิ่มเติมในช่วงต่างๆของรายการที่เราจะนำเสนอกันไปเรื่อยๆฮะ และวันนี้ครับจบเรื่องนี้มีเรื่องเมาส์เราขอนำเสนอ
เมื่อตาลุงเกิดใหม่เป็นนางร้ายที่ต่างโลกครับ
วู้
อาคุยาคุเรโจเทนเซโอจิซังนะครับก็เป็นอนิเมะอิเซไก comedy แฟนตาซีนะครับซึ่งเป็นผลงานต้นฉบับจากมังงะในชื่อเดียวกันครับปัจจุบันเนี่ย LC อยู่กับ Bookwalker เป็นฉบับอีบุ๊กเท่านั้นนะครับออกถึงเล่ม6แล้วออกอากาศในช่วง Winter 2025 ก็ตั้งแต่ช่วงวันที่10มกราคมจนถึง28มีนาคมปี2025ที่ผ่านมาก็สามารถรับชมได้นะครับทั้งทางของ Bilibili และ Muse Thailand ซึ่ง Muse Thailand เนี่ยมีทั้งซับไทยและภาคไทย ซึ่งตอนนี้ภาคไทย รับหน้าที่ภาคโดยทีม Master Studio จะนำทีมมีตะลุงเป็นนติ่งนะครับนติ่งสุภาพ แล้วก็ ทางด้านของเกรซคุณหนูเกรซเนี่ยก็จะเป็นพี่สตางค์ส่วนสตูดิโอผู้ผลิตของเรื่องนี้นะครับก็จะได้สตูดิโอ อาจิอาโดนะครับสตูดิโอนี้เนี่ยเคยทำเรื่องดังๆก็จะมีเรื่องอย่างนินจาลันทาโร่นะครับตั้งแต่สมัยก่อนๆแล้วก็เหมือนกำลังจะทำใหม่ในไม่นานนี้ด้วยแล้วก็มี การปฏิวัติของสาวน้อยหนอนหนังสือ ส่วนเรื่องย่อของเรื่องนี้เนี่ยก็จะนำเรื่องโดยคุณลุงของเรานะครับ หรือว่าทอนดาบายาชิเคนซาบุโร่นะครับ ซึ่งเป็นพนักงานบริษัทวัย 52 ปี ซึ่งเขาเนี่ยได้ถูกรถชนระหว่างที่ช่วยเหลือเด็กข้ามถนนนะครับ แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาได้ฟื้นสติขึ้นมาในร่างของเด็กผู้หญิงคนหนึ่ง ซึ่งก็คือเกรซออเวนหรือว่าลูกสาวของขุนนางที่เป็นนางร้ายในเกมจีบหนุ่มที่เคยเห็นลูกสาวเล่น ซึ่งด้วยข้อมูลที่เคนซาบุโร่หรือว่าตอนนี้เป็นเกรซไปแล้วเนี่ยมีน้อยมากที่แบบว่ารู้เกี่ยวกับเกมนี้เนี่ยก็เลยต้องพยายามด้นสดในเกมนี้ไปบ้าง โดยที่มันต้องผสมความคิดของตัวละครกับความคิดของตาลุงทำให้พบปัญหาบ้าง แต่ว่าด้วยประสบการณ์ของเขาที่ทำงานในบริษัทมากว่า 30 กว่าปีเนี่ยก็ทำให้ตัวละครของเขาเนี่ยสามารถสนิทสนมกับคนอื่นได้ง่ายมากขึ้นนะครับ ต่างจากบทเดิมเนี่ยที่เขาจะเป็นตัวร้ายที่แกล้งคนนู้นคนนี้แกล้งนางเอกไม่ให้ได้คู่กับพระเอกหลายๆคน รอบนี้ก็จะกลายเป็นเหมือนคนดีขึ้นมาแบบงงๆเป็นพ่อเลยใช่หลุด
เป็นพ่อ
character นิดหน่อย
<laughs> หลายๆคนดูเรื่องนี้แล้วรู้สึกเหมือนกัน เขาน่าจะติดแฮชแท็กเนาะนางร้ายกี่โมง
จริงเมื่อไหร่จะร้ายคือลุงอ่ะหลายรอบแล้วเขาจะแบบว่าต้องดุแอนนาบ้างแล้วนะแอนนาทำอย่างนี้ไม่ดีนะพอจะเริ่มดุปุ๊บมันกลายเป็นสอน
อืม ประทับใจซะงั้น
ความสามารถเอเลกันโตชิโดจริงๆอ่ะเป้าหมายของเกรซคือต้องขัดไม่ให้แอนนาที่เป็นนางเอกของเกมอ่ะได้คบกับเจ้าชายหลายๆคนในเรื่องกลายเป็นว่ามันพลิกแบบหลายตลบอ่ะกลายเป็นเกรซทำให้เจ้าชายหลายๆคนประทับใจในตัวเองแล้วแอนนาก็ประทับใจในตัวเกรซเหมือนกันจากที่แอนนาจะจบกับเจ้าชายสักคนหนึ่งอาจจะไปจบกับเกรซแทนนะถ้าออกมาสภาพอย่างนี้
<laughs>
ปวดหัว
ก็ดูว่าทำสิ
ดูแล้วมันถามว่ามันปวดหัวแต่มันไม่ใช่ปวดหัวที่เราไม่ชอบแต่มันคือปวดหัวที่แบบโอ๊ยอะไรของพวกมึงวะอะไรอย่างเงี้ยขำๆ
มันวายป่วงอะว่างั้นแหละมันแต่มันสนุกนะ
มันวายปวกใช่มันสนุก
เดี๋ยวเราพูดแยกย่อยเพิ่มเติมว่ามันดีไม่ดีอะไรยังไงบ้างนะครับในความเห็นของเราเนาะเอามาดูเพลงกันก่อนดีกว่าอุ้ยอันนี้มัน
เอา ครับ เพลงเปิดนะครับชื่อเพลงว่า Choose โดย Cider Girl นะครับก็เป็นเพลงที่สนุกนะผมรู้สึกว่าทำนองมันสนุกไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ส่วนตัวเป็นคนชอบ Cider Girl อยู่แล้วรู้สึกว่าเขาร้องเพราะเสียงเขาแบบเป็นเสียงที่โดนใจเราอ่ะเป็นโทนที่เราชอบ
อืม
พอมาฟังเพลงนี้ก็สนุกจังหวะแบบโจ๊ะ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 ตึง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 ตอนแรกๆเงี้ยแล้วมันก็จะขึ้นเป็นดนตรีอีกแบบหนึ่งในช่วงท่อนฮุก
ผมประทับใจ Cider Girl ตั้งแต่ซินเดอเรลล่าและเพลงประกอบโคมิ
โอ้ของโคมิชอบ
ดีถือว่าทีมงานเลือกได้เฉียบขาดมาก
ในส่วนของเพลงปิดมี2เพลงเอาเพลงที่ใช้แค่ตอนเดียวก่อนในตอนที่ 9นะครับชื่อเพลงว่า
อ่า
Galaxy Express 999 cover เนาะเป็นเพลงจากอนิเมะเรื่องเดียวกันแล้วแหละชื่อนี้แหละ
ครับ
Galaxy Express 999 ไม่รู้ว่ามาไงอะ <laughs> ตอนที่9อยู่ดีๆเขาก็ร้องอ่ะงง
เพราะว่าด้วยความที่ตัวของตาลุงเนี่ยเขาปูมาแล้วว่าอยู่ในครอบครัวที่เป็นโอตาคุเขาเป็นโอตาคุกันทั้งบ้านเลยเพียงแต่ว่าพ่อแม่เนี่ยจะเป็นโอตาคุรุ่นเก่าหน่อยส่วนลูกเนี่ย
อืม อ่าถูกต้อง ก็เป็นโอตาคุในรุ่นแบบเราๆอย่างเงี้ย
รู้จักแบบอัน เออก็เลยเป็นเพลงอันนี้ขึ้นมา
ก็เป็นเพลงเก่าแต่เอามาร้องใหม่ร้องโดยนักพากย์ของทั้งสองตัวนี้นะครับนักพากย์ของลุงกับเกรซแล้วก็เพลงปิดหลักของเรื่องนี้ที่พวกเรานั้นประทับใจกันอย่างมากนะครับกับมัตสึเคนแซมบ้าที่2เป็นเพลง ที่มีมาอยู่แล้วนะคุณฟลุ๊กใช่ไหม cover
cover ครับ ก็ต้องเข้าสู่ช่วง J-Pop Street กันนะฮะ
อ้าวย้ายช่อง
ย้ายช่องแป๊บหนึ่งมัตสึเคนซัมบ้า2เนี่ยต้นฉบับของเขาก็คือคุณมัตสึไดระเคนนะครับที่เขาร้องไว้ก่อนหน้านี้เมื่อปี
อืม
2004 เพลงนี้ก็ 21 ปีละเป็นเพลงในตำนานเลยแหละที่โอ้โหไปที่ไหนก็ต้องร้องอ่ะสำหรับตัวลุงเคนนะเราจะมาพร้อมกับท่าเต้นอันเป็นเอกลักษณ์ของเขาท่าเต้นที่แบบซัมบ้าเต้นแบบโยกโยกหน่อย
ใช่ใช่
ใช่ไหมสองคนนี้ทั้งเกรซทั้งลุงเคนซาบุโร่ก็ร้องได้ดีแล้วก็ remaster ออกมาในเวอร์ชันผสม
ใช่ถูกต้อง
EDM
ใช่ใช่ใช่มันจะดนตรีต่างจากเวอร์ชันเก่าแล้วอีกอย่างหนึ่งคือมันแอบแปลกตาตรงที่ว่าปกติแล้วอะในโลกอนิเมะที่เราดูแบบเพลงประกอบเขาอะน้อยเพลงที่เราจะได้เห็นนักพากย์ที่เหมือนกับว่าใช้เสียงแบบตาลุงอะ
อืม
แล้วมาร้องคู่กับเสียงสาวๆอะมันเข้ากันแล้วมันก็ตลกแล้วมันก็ดีไปในทางเดียวกันอะคือผมไม่รู้จะอธิบายความรู้สึกนี้ยังไงแต่ผมชอบการดีไซน์ที่เขาเลือกตัวเอกของเราอะมาร้องคู่กันในแบบทั้งสองร่างทั้งร่างลุงทั้งร่างเกรซอย่างเงี้ย มันเข้ากันแบบงงๆอ่ะคือมันสิ่งที่เราไม่เคยเห็นอ่ะเรามาเห็นแล้วแบบเฮ้ยเจ๋งว่ะชอบ
ชอบเพลงกันหรือเปล่าคอมเมนต์กันมาเราชื่นชอบมากเลยนะครับผมชอบเพลงปิดเขามากแต่เหมือนหลายๆคนจะไม่ชอบเพราะแบบเหมือนมาดูอนิเมะแล้วตอนจบของเรื่องก็ต้องมาดูหัวตะลุงเงาวิบวิบวิบ
ทะลุจอว่ะโอ้โหจะรั่ว
แน่นอนนะครับมาในช่วงที่มันที่สุดของรายการและแต่ผมก็ขออนุญาตเริ่มต้นด้วยจุดตะหงิดตะหงิดของเราดีกว่าสำหรับผมจุดตะหงิดตะหงิดที่ผมจับสังเกตได้ในเรื่องนี้ก็คือสั้นไปวะ
อืมอืม
เขาจะมีภาคต่อไหมวะอันนี้ spoil นะครับคุณผู้ชมฮะคุณผู้ฟังคือเรื่องนี้เขาทิ้งหมุดเขาทิ้งปริศนาเอาไว้เราได้เห็นแล้วตอนจบแม่เกสเราเห็นหน้าแล้วแต่ว่าทั้งคู่จะไม่ได้เจอกันนะซึ่งอันนั้นน่าจะต้องไปเล่ากันอีกทีและอีกอย่างหนึ่งคือจริงๆอ่ะตาลุงในโลกจริงอ่ะยังไม่ตายนะแต่แค่แบบ
อ่าอืม อืม นอนเป็นเจ้าชายนิทรา
เนาะ เหมือนย้ายวิญญาณไปติดอยู่ในเกมที่ลูกสาวเล่นพอแม่กับลูกสาวรู้เนี่ยก็เลยกลายเป็นภารกิจพิชิตเกมของลูกกับแม่เพื่อที่จะพาตาลุงเนี่ย
เขาใช้คำว่า
กลับบ้านมา
ยื่นมือเข้าไปช่วย
ยื่นมือ
ยื่นมือเข้าไปช่วยที่ไม่ใช่ความหมายแฝงแต่มันยื่นมือเข้าไปช่วยจริง
มันก็เป็นภารกิจอย่างหนึ่งซึ่งเรายังไม่ได้เห็นจุดจบไง
ๆอ่าถูกต้อง
ซึ่งผมว่ามันก็ต้องมีซีซั่นต่อแล้วแหละ <laughs> จริง
เอาจริงๆอ่ะค่อนข้าง enjoy กับเรื่องนี้รู้สึกว่าการเขียนเส้นเรื่องมันอ่ะโอเคอยู่แล้วแต่ที่อาจจะ ไม่ค่อยชอบใช่ไหม คือผมกำลังคิดว่าตัวละครเจ้าชายหลายๆคนในเรื่องอ่ะ มันควรจะทำตัวให้โดดเด่นกว่านี้ไหม แบบดีไซน์อะไรอย่างเงี้ย คือดีไซน์ตัวละครผมรู้สึกว่ามันค่อนข้างพื้นเกินไป ไม่ได้สร้างความโดดเด่นจากเรื่องอื่นที่เราดูมา รู้สึกว่ามันก็คือเจ้าชายปกติที่เราเจอได้ในอนิเมะทั่วไป average ถึงแม้จะเข้าใจแหละว่าความหมายของไอ้เกมเนี้ย ไอ้เกมที่ลุงเข้าไปติดเนี่ย มันก็คือเกมจีบสาวเกมหนึ่ง ซึ่งมันก็คงเป็น average เจ้าชายอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่ามันสามารถเป็นไปได้หรือเปล่าที่เราจะทำให้มันดูโดดเด่นขึ้นสักนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าตัวละครของเกรซผมรู้สึกว่าหน้าตามันโดดเด่นมากเลยนะ เทียบกับตัวอื่นอย่างเงี้ย แอนนาก็ดูหน้าปกติ หรือเพราะว่ามันคือเกมจีบหนุ่มวะมันก็เลยหน้าตาปกติกันหมด ยกเว้นนางร้ายที่หน้าต้องเด่นหน่อยอะไรอย่างเงี้ย
อืม มันต้องเด่นเออ
แล้วก็เริ่มแบบว่าพูดไปก็เริ่มคิดไปว่ามันเป็นข้อเสียหรือเปล่า หรือว่าเราคิดไปเอง หรือถ้าผมเพิ่มข้อเสียอีกข้อหนึ่งที่เป็น bias ของผมนะครับ ก็คือลูคัสบทน้อยนะครับ
<laughs>
อันนี้สำคัญนะครับ
แล้วเอาตรงนะลูคัสเนี่ยบทน้อยมากแต่พอมีบทแต่ละทีอ่ะไม่เป็นประโยชน์กับเรื่องเลย
มันไม่เป็นประโยชน์ไม่พอ มันเป็นอีตัวต้นเรื่อง
ตัวต้นเรื่องด้วย
มันจะมีอย่างไอตอนที่มันไปหมุนรูบิกอะผมบอกว่าอย่าเล่นนะ
อืม
แกก
แกกตาย
เรียบร้อย
เรียบร้อยโดนดูด
ไปติดไอ้นี่เลย แล้วก็กลายเป็น ลูคัสจิ๋วหรือ AKA โคกาอ้อยตัวจิ๋ว
อืม
นะครับ
<laughs> เป็นยังไงครับพอโคกะอ้อยมาพักเรื่องนี้
เอางี้ เหตุผลแรกที่ผมพุ่งมาดูเรื่องนี้เนี่ย เป็นเพราะว่าผมรู้ว่าเธอคนนี้จะได้มาพากย์เรื่องนี้นะครับ ในบทลูคัส ซึ่งตอนนั้นผมก็งงว่าใครวะ ก็ไปนั่งดู ไปนั่งคุยกับเพื่อนๆ ปรากฏว่าได้ความมาว่ามันเป็นหนึ่งในเจ้าชาย แล้วก็เป็นน้องใช่ไหมเป็นน้องชายของไอ้เจ้าชายตัวหลัก ไอ้ตัวหัวทองอีกคนหนึ่งไอ้เวอร์จิลอ่ะ
อืม เออจิว
เป็นน้องชายของเวอร์จิล เราก็ไม่รู้ว่าบทจะเด่นขนาดไหนไง เพราะว่าในบรรดาตัวละครที่เป็นเจ้าชายที่นำเสนอออกมา ลูคัสจะเป็นตัวสุดท้ายที่โผล่มาใน PV อะไรอย่างเงี้ย แบบนำเสนอออกมาเป็นตัวสุดท้าย จนเราอาจจะคิดว่าไอ้ตัวนี้เป็นตัวรองๆหรือเปล่า ซึ่งใช่ครับ ถูกต้องแล้ว คุณคิดถูกนะครับ
เออคุณนึก <laughs>
เป็นตัวรอง แม่งอีกนิดนึงจะเข้าขั้นตัวประกอบแล้วนะครับ ถ้ามันไม่ป่วนจนโดดเด่นขึ้นมา เพราะตัวอื่นอ่ะมันเด่นในแบบของมัน ไอ้เวอร์จิลเนี่ยมันก็เด่นแบบโอ้โหพี่ทองมาเลยอะไรอย่างเงี้ยพี่แบบเด่นที่สุดในบรรดาเจ้าชายแล้วอ่ะ
ปีหัวทองเป็น เจ้าชายอันดับหนึ่งของเรื่องอ่ะ
ใช่ไหมล่ะ ส่วนเจ้าชายคนอื่นมันก็จะมีบทของมันที่โดดเด่นในแต่ละซีน แล้วมันก็จะแบบเหมือนได้ airtime ตอนเต็มๆของเขาไปเลยอย่างเงี้ยในแต่ละเจ้าชาย รู้สึกว่ามันโดดเด่น ในขณะที่ลูคัสเนี่ยไม่ค่อยจะเด่นเทียบกับตัวอื่น แต่ทุกครั้งที่ลูคัสโผล่ออกมาเนี่ย มันจะสร้างความโดดเด่นให้ตัวเองโดยการทำอะไรชิบหายสักอย่าง พาทุกคนไปต่างมิติเอ่ยการละครตอนจบที่กลายเป็น นางฟ้าเจ้าแม่ทูนหัวอะไรก็ไม่รู้วุ่นวายคือโผล่แม่งวุ่นวายเลย เป็นตัวโจ๊กของเรื่องแล้วกันใช้คำนี้ แต่รู้สึกว่าทุกครั้งที่ลูคัสโผล่มาผมจะยิ้มนะครับ นักพากย์ด้วยส่วนหนึ่งคือ รู้สึกว่าไอ้นี่โผล่มันจะต้องฮาแค่นั้นแหละ แล้วถามว่าเราประทับใจกับเสียงพากย์เขาไหม เราตกใจ <laughs> เราไม่เคยเห็นเป็นอย่างนี้
<laughs>
คือกว่าลูคัสจะได้พูดมันไม่ใช่ตอนแรกๆ พูดประโยคแรกแอะขึ้นมาประโยคแรกผมนั่งขมวดคิ้วแบบฮะเดี๋ยวกันขอกอกลับไปดูก่อนได้ไหมแถวเมื่อกี้แล้วก็แบบนั่งฟังเดี๋ยวตั้งใจเงี่ยหูฟังแบบทุกคนเงียบนะปิดหูฟัง
<laughs>
พอพูดมา โอ้โหเสียงแมนอยู่นะ
เออ
เราไม่เคยได้ยินเลยเป็นอีกเสียงหนึ่งที่ผมแบบตกใจแล้วก็แบบว่าประทับใจอีกบทบาทหนึ่งที่ผมจะชอบไปแล้วกันของเธอคนนี้นะครับที่แบบเฮ้ยทำเสียงนี้ได้ด้วยเหรอนี่เราบอกสิ่งที่ชอบแล้วหรือเปล่าเนี่ยอันเนี้ย
<laughs> ก็เราเดี๋ยวมาต่อเลยกับสิ่งที่เราชอบกันขึ้นต้นด้วยคุณแซนก่อนรอบนี้
เราตัดลูคัสไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าอันนี้มันนอกเหนือจากสมการทั้งปวงเพราะว่าถ้าผมบอกว่าผมชอบลูคัสผมจะไม่ชอบอย่างอื่นแล้วอะไรอย่างนี้มันก็เกินไปนะครับตอนแรกคิดว่าเรื่องนี้จะเป็นแค่ต่างโลกดัดๆทั่วไปท
<laughs> อืมี่
เราเห็นได้ตามท้องตลาดนะตอนนี้ที่หลุดเข้าไปในต่างโลกแล้วก็ทำ quest ไปเรื่อยๆเป็นชีวิตประจำวัน slice of life ในต่างโลกเงี้ยปรากฏว่ามันเริ่มมาตกใจช่วงแบบเดินเรื่องไปได้สักพักหนึ่งอ่ะอย่างที่คุณฟุกเล่าไปก่อนหน้านี้นิดนึงที่บอกว่าลุงยังไม่ตายนะแต่ลุงนอนไม่ได้สติอยู่
อืม
แล้วลูกมาเห็นเกรซในเกมเหมือนเกมมันเล่นเองอะไรอย่างเงี้ยแล้วจับสัมผัสได้ว่าไอเนี่ยเหมือนพ่อคำพูดคำจาอะไรพวกเนี้ยมันพ่อชัดแล้วมาสังเกตกันได้ว่าเป็นพ่ออยู่ข้างในนั้นเพราะมันมีชื่อเขียนทำให้เราแบบว่าตกใจขึ้นมาแล้วเริ่มแบบตอนแรกนอนดูก็ลุกขึ้นมานั่งดูแล้วแบบว่าเฮ้ยต้องมีอะไรแน่ๆคือแบบมันเริ่มเล่นกับภายนอกตั้งแต่ไม่กี่ตอนแล้วเว้ยแบบมันไม่ใช่ slice of life เฉยๆเว้ยเฮ้ยมันมีเล่าจากข้างนอกด้วยเว้ยเฮ้ยแบบนี้น่าดูเว้ย
คือเรื่องต่างโลกทั่วๆไปเนี่ยคือเขาละทิ้งจากโลกจริงไปเลยตั้งแต่เขาเสีย
ใช่พอมันหลุดเข้าไปปุ๊บ
โดนรถชนโดนอุบัติเหตุอะไรหรือโดนอัญเชิญอะไรเนี่ยละเรื่องจากโลกเลยเออ
ใช่ กล่าวกับโลกหลักเลย แล้วเรื่องเนี้ยมันย้อนกลับมาแล้วด้วยความที่ตัวละครแม่กับลูกอ่ะมันเป็นโอตาคุแล้วมันก็จะเล่นมุกเบียวๆกันทุกครั้งที่สองคนนี้เข้าซีนมันจะเล่นมุกเบียวๆกันตลอดทำให้เรารู้สึกว่าพอสองคนนี้โผล่มากูเตรียมฮาแล้วอะไรอย่างเงี้ยจะชอบซีนพวกนี้แล้วทำให้รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ลึกขึ้นอีกสักนิดนึงอ่ะ
อืม อืม
นอกจากว่ามันไม่ใช่ slice of life ที่ลุงแม่งนั่งเก็บเวลจริงๆไม่ได้ตั้งใจเก็บเวลหรอกแต่ว่ามันแต่ละการกระทำเขาทำให้เก็บเวลความชอบก็คือเอฟเฟกต์วิงวิงอ่ะคือเอฟเฟกต์ level up ความชอบซึ่งตอนเนี้ย level up ความชอบแอนนามันจะเต็มหลอดแล้วมั้งพุ่งวิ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 ่งอยู่นั่นแหละทั้งเรื่องอ่ะเราการันตีแล้วมั้งครับแอนนาไม่ได้คู่กับเจ้าชายนะแต่คู่กับเกรซนะครับ
<laughs>
100% นะไม่ได้ยูริแต่อย่างไรแต่ว่าแม่งน่าจะใช่นะสภาพแล้วมันทำให้รู้สึกว่าเราไม่ค่อยจะเห็นอนิเมะที่เล่าสับไปสับมาระหว่างโลกจริงกับโลกในเกมอะไรอย่างเงี้ยพอมาเห็นเรื่องเนี้ยเรารู้สึกแปลกใหม่แล้วก็ชื่นชอบส่วน
นั่น
setting ในโลกเกมอ่ะก็สนุกนะมันไม่ได้แบบว่า
อืม
slice of life เฉยๆมันก็ slice of life แหละแต่ว่ามันมีเหตุการณ์อะไรให้น่าเล่นมากขึ้นทั้งแบบการละคร ทั้งแบบว่าอีดูบิกนั่นน่ะที่แม่งหลุดไปเล่นกิจกรรมอะไรกันก็ไม่รู้กันน่ะเราต้องมานั่งลุ้นว่า ลุงจะทำยังไงกับสถานการณ์ต่อไปที่ลุงจะเจออย่างเงี้ยแนะนำนะถ้าใครอยากหาอะไรสบายๆดูเรื่องเนี้ยควรดูมาก
ตอนแรกคือผมไม่ได้มองเรื่องนี้เลย คิดเหมือนหลายๆคนน่ะที่มาเห็นเรื่องนี้ใหม่ๆก็คงจะเป็นต่างโลกดาดาดดื่นๆหลุดเข้าไปอยู่ในโลกเกมอะไรเงี้ยเกมจีบหนุ่มเหรอ
อืม อ่ะถูก
เออทั่วๆไปมั้งเคยเห็นก่อนหน้าเนี้ยที่มันออกมาเกิดใหม่เป็นนางร้ายจะเลือกทางไหนก็หายนะ
<laughs> อันนั้นไม่ได้ดูนะแต่เขาบอกว่าเหมือนก็จะสนุกนะแต่ว่าตอนแรกก็กลัวเหมือนกันว่ามันจะไปซ้
จะไปซ้ำไหมพอมาดูจริงถึงแม้ว่าผมจะยังไม่เคยดูเรื่องที่ผมบอกก่อนหน้าแต่สำหรับเรื่องนี้เรียบเรียงออกมาได้ยอดเยี่ยมแล้วก็มันมีความยูนิคในตัวมันอยู่อ่ะคือเราสามารถดูแบบสบายหัวอย่างที่คุณแซนบอกได้เลยแต่ละคนเนี่ยเขาเรียกว่ามีความพิเศษในตัวนะครับถ้าไม่นับลูคัสที่มันเป็นตัวป่วนของเรื่องอะนะ
ำ <laughs> เออแซว
ตัวเจ้าชายนี่แหละสังเกตได้ง่ายเลยปีแอร์ก็จะเป็นคนรับใช้ของเจ้าชายเวอร์จิลเจ้าชายเวอร์จิลเด่นอยู่แล้วล่ะโอเคเราจะไม่แตะอะไรมากแลมเบิร์ตก็เป็นลูกขุนนางที่มีความเจ้าระเบียบแต่ที่จริงแล้วข้างในก็มีความโก๊ะแก่นในตัวเขาเหมือนกันเจ้าชายริชาร์ดผมยาวเหมือนตัวเมื่อกี้เลยแต่ว่ามันจะชอบเล่นมุกคำคมมุกผวนคำอะไรเงี้ยซึ่งญี่ปุ่นไม่น่าจะมีพวกนี้แต่ไอพวกคำคมญี่ปุ่นมีแต่ผวนคำมาญี่ปุ่นไม่ค่อยมีแต่อาจจะเล่นคำอะไรงี้มากกว่าซึ่งไทยก็แปลออกมาได้ดีก็เอาบริบทความเป็นไทยใส่ลงไปออกุสพละกำลังแข็งแรงร่างกายกำยำนี่ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่ซูซูกิเรียวตะภาคนะครับสวัสดีครับเจอกันอีกแล้วนะครับ
อืม อ่าอ่า ไม่คุ้นเลยนี่ก็ไม่คุ้นเสียงเสียงโคตรเข้มเลยใครวะเนี่ยเราชินกับอิชิกามิอ่ะพอมาเจออันนี้แล้วปวดหัวเลยใครวะเนี่ย
<laughs> หรืออย่างตัวแอนนาเองที่เป็นคนใส่ซื่อก็กำลังนึกอยู่ว่าถ้าเกรซมันไม่ได้เปลี่ยนไปอย่างเงี้ยแอนนาเขาจะเดินเรื่องยังไงเขาก็มีจุดบอกแล้วว่าจะมีตัวละครอย่างฟรานนี่เป็นหัวเขียวๆอยู่ในชมรมละครอ่ะจะมาเป็นตัวแนะนำตามเส้นเรื่องหลักที่ลูกสาวเขาบอกอะนะแต่ว่าในเมื่อเกรซมาเป็นอย่างเงี้ยแล้วตัวเขาเนี่ยเอาไว้ไหนอ๋อไปอยู่ในชมรมละครซึ่งเขามาจับได้เพราะว่าอีลูกสาวคนเนี้ยเขาโอตาคุใช่ไหมเขาเล่นเกมมาแล้วน่าจะไม่ต่ำกว่า10รอบมั้ง
อืม อืมอ่าใช่ใช่ อืม
<laughs> จากเท่าที่เดาดูแต่ว่าในเรื่องเนี้ยรูทเนี้ยไม่เคยเห็น
<laughs> อืม
อะไรใหม่ๆเวอร์เป็นเพราะลุงแท้ๆเลยที่ไปอยู่ในโลกเกม มันเหมือนปลดล็อกเนื้อเรื่องที่ขนาดคู่มือหรือ Official ไม่มีบอกตาลุงคนเนี้ยแม่งรังสรรค์ใหม่หมดเลย
สร้างสิ่งเหนือความคาดหมายทั้งในเกมและนอกเกมงงกันหมด
แล้วปริศนาอีกอย่างหนึ่งที่ผมลืมบอกก็คือแม่ของแอนนาดูแล้วคิ้วขมวดตอนเกสเขาถามหน้าร้านขนมปังเขาว่า
อือหือ
ว่าเป็นขุนนางเก่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าเขาก็อุบอิบไว้อะไรอ่ะไม่ได้เล่ามาในภาคนี้เลยอ่ะออกภาคต่อได้ไหม ด่วนเลยคาใจแล้วเนี่ย
ลุ้นตอนนี้เขาทำลาทาโร่อยู่อะต้องรอดูว่าเขาจะเอายังไงอะแต่ถ้านิยมมากๆก็น่าลุ้นไปต่อนะแล้วมิวส์เอามาทำภาคไทยด้วยผมว่าก็น่าจะอ่ะเอางี้คือยอดในไทยอะคิดว่าน่าจะพอสมควรเพราะว่ามิวส์ก็กล้าเอามาทำภาคไทย เพราะเรื่องเรื่องหนึ่งอะที่เขาจะหยิบมาทำภาคไทยมันต้องมีแบบยอดพอสมควรนะแล้วการที่เรื่องเนี้ยได้เอามาทำอะผมว่าก็เฉพาะในไทยอะยอดดีแต่ผมไม่มั่นใจว่าญี่ปุ่นเนี่ยจะยอดเยอะขนาดไหนก็ต้องมารอดูกันไป
น่าจะมีคนพูดถึงแหละ ญี่ปุ่นน่ะ
อ่าใช่ใช่
ญี่ปุ่นก็มีพูดถึงกันอยู่ประมาณนึงก็เอาเป็นว่ารอคอยนะครับในซีซั่น2
อืม
1จะมีไหม2ถ้ามีแล้วเขาจะเล่าอะไรหรือถ้าใครรอไม่ไหวก็ไปอ่านอีบุ๊กก่อนนะ
ครับผม <chuckles>
Book Walker ไปอ่านกันก่อนได้นะครับก็ขอสรุปเลยแล้วกันว่าเป็นเรื่องราวที่ไม่ควรพลาดจริงๆอ่ะผมมาดูได้เพราะว่าพี่โทชิเขาป้ายมาในคลิป
อ่าใช่
TikTok ก็เลย
อ่าเข้าใจเข้าใจ
ไปดูเผื่อจะได้รู้ตามรีวิวบ้างก็สนุกจริงเป็นเรื่องอีกเรื่องนึงที่เส้นเรื่องไม่ค่อยหนักมีซีเรียสบ้างประปรายแต่ว่าโดยรวมคือเขาสอนในเรื่องราวของการใช้ชีวิตไม่ว่าจะชนชั้นฐานะไหนก็ควรใช้ชีวิตในแบบที่มีความสุขและแบบที่เราอยากเป็นอันนั้นเป็นเรื่องหนึ่งที่ได้จากการดูเรื่องนี้ติดตามกันได้นะครับใครที่ยังไม่ดูก็สามารถไปดูได้หรือใครที่ดูแล้วก็ลองคอมเมนต์บอกข้างล่างหน่อยรีวิวกันหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างเผื่อเราแบบสนุกเราแต่อาจจะไม่สนุกคุณอะไรอย่างเงี้ยมาแลกเปลี่ยนกันหน่อยแบบสุภาพสุภาพใครที่เห็นคลิปนี้อยู่ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับแล้วก็คอมเมนต์กันมาได้ไปเรียกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆพ่อแม่ปู่ย่าตายายอูรูวตะเมะครับมาแชร์
น้อย ใช่ใช่ <chuckles>
มาบอกต่อได้นะครับให้เป็นแฟนกันเมนี่มีกำลังใจในการทำคอนเทนต์ต่อไปแล้วก็อยากแมสไปไวครับ <laughs> อยากมีแบบแนะนำสินค้าหรือบริการอะไรสักอย่างนึงมาอยู่ด้านซ้ายมือผมอย่างเงี้ยมีป้ายแปะแล้วเนี่ยพื้นที่โฆษณาเนี่ย
เออ ติดต่อได้นะครับ feedpod2019@gmail.com ครับ
แน่นอนครับช่วยกันขายขอบคุณมากครับฝากติดตามไปเรื่อยๆนะครับว่าในแต่ละเดือนแต่ละเดือนเนี่ยเราจะหยิบเรื่องอะไรมาเมาส์กันหรืออยากให้เราเมาส์เรื่องอะไรก็คอมเมนต์บอกกันมาได้นะครับสำหรับวันนี้พวกเราจบเรื่องนี้เราก็ต้องไปแล้วเหมือนกันดูอนิเมะให้สนุกนะครับผมกับ
ครับผม จบเรื่องนี้
มีเรื่องเมาส์ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ